น้องทำอะไรคะลูก
เด็ดผักกะเพราค่ะ
วันนี้ทำอะไรกินคะ ฮะเด็ดผัดกะเพราเราต้องทำอะไร ผัดกระเพรา
ผัด
ใช่
วันนี้จะกินผัดกะเพราค่ะ
พี่นโมเป็นหวัดใช่ไหม
ค่ะ
ต้องผัดกะเพราให้พี่นโมกินเผ็ดๆไหม พี่นโมกินเผ็ดไหม
ไม่
<laughs> แล้วน้องกินเผ็ดได้ไหมคะ
ได้
จริงเหรอ น้องกินผัดกะเพราได้ไหม
จริงค่ะ แต่ได้นิดเดียว
อ่ะแล้วเราต้องเด็ดยังไงเนี่ยกะเพราเนี่ยแม่สอนให้แม่ดูหน่อยสิ
นี่ค่ะ
เอาแบบไหนอ่ะฮะ
จับตรงโคนแล้วก็ดึงค่ะ
อือฮึ
ดึงไปข้างล่างค่ะถึงมันจะขาดค่ะ
ค่ะเอาต้องเอาใบ
ต้องต้องเอาเล็บจิกลงไปแล้วก็ ดึงแบบนี้ค่ะแล้วก็บิดแล้วดึงด้วยค่ะ
ต้องเอา ต้องเอาใบงามๆก็ลูก
ใช่ค่ะ
งามก่อน งามไผ่งามกะเพรางามก็น้องงาม
อากาศ
น้องงามก็กะเพรางามเจ้า หืม
ใช่ใช่
<laughs> งามทั้งสองกะ ไหนไหนได้ได้ได้ยักยังดูดิ เออได้ละได้ละ อ่า ต้องเด็ดทั้งหมดถุงนี่มันก็
ใช่
อืม อ่ะเด็ดต่อไป
ค่ะเล็บจิกแล้วก็หมุนแล้วก็ดึง
ค่ะ